รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยผลการตรวจสอบสต็อกข้าว2แห่งที่จังหวัดสุรินทร์ในโครงการรับจำนำข้าว 10 ปีที่ผ่านมา ข้าวยังมีคุณภาพดี เตรียมนำออกขายค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยหลังตรวจสอบข้าวในสต็อกที่เก็บรักษาไว้ในโครงการรับจำนำข้าวเป็นเวลา 10 ปีที่จังหวัดสุรินทร์และถูกร้องเรียนว่าเป็นข้าวเน่า โดยระบุว่าจากการที่ตนเองได้ไปตรวจสอบโกดังที่เก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าว2แห่งมีข้าวรวมกัน 120,000 กระสอบโดยนำข้าวไปทดลองหุงพบว่าข้าวยังมีกลิ่นหอมเป็นข้าวชั้นดีสามารถนำมารับประทานได้ ดังนั้นการตรวจสอบทั้งหมดจึงไม่ตรงกับที่ร้องเรียนเตรียมนำข้าวดังกล่าวที่มีอยู่ออกขายในเร็วๆนี้
หัวใจสำคัญมันคือว่าเอาข้าวออกมาทำให้มันเคลียร์ซะนะครับเพราะว่าตอนที่เขาบอกว่าเขาโดนกล่าวหาว่าข้าวเนี่ย เน่าแล้วมันก็ยังขายไม่ได้แต่ว่ากระบวนการมันเท่าที่ไปสืบประวัติมันก็มีว่ามีการประมูลแล้วก็มีการทิ้งงานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยค้างไว้แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยถูกขายเป็นข้าวเน่าหมด อันนี้เป็นโกดังเข้าใจว่าจะน่าจะเหลือ2โกดังสุดท้ายเพราะนั้นผมก็พยายามจะทำอันนี้ให้มันชัดเจน ถ้ายังมีโกดังเหลืออีกก็จะไปจัดการให้จบคือยังไงมันก็ควรจบให้หมดสิ้นนะครับมันไม่ควรจะทิ้งค้างไว้แล้วข้าวมันเป็นข้าวที่ยิ่งนานวันยิ่งมีปัญหาเพราะฉะนั้นทำให้มันชัดเจนแล้วก็มีทุกฝ่ายรับรู้ก็จะสามารถได้เงินที่มันค้างอยู่เนี่ยเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์มากขึ้น